ผมยกระดับโรงรับจำนำให้มีมาตรฐาน อีซี่มันนี่ จึงเป็นโรงรับจำนำรูปแบบใหม่แห่งแรกในประเทศไทย อีซี่มันนี่ เป็นสถาบันสินเชื่อทางเลือก เป็น Smart Choice for Smart People ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าผู้ที่ใช้บริการโรงรับจำนำเป็นผู้ที่ทำมาหาได้และเก็บออมในรูปแบบทรัพย์ การใช้บริการจำนำเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงทรัพย์ให้เป็นสภาพคล่องในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อีซี่มันนี่ โรงรับจำนำรูปแบบใหม่ ที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว ไม่เช็คเครดิต ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน ขั้นตอนง่าย ใช้บัตรประชาชนเท่านั้น รับเงินสดได้ทันที